นี่น่ากินไหม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันค่ำอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมจำได้ไหมครับผม ที่ครัวรัฐฉานขึ้นไปบนดอยนะครับเนาะ ก่อนจะออกพรรษาแล้วนะครับผมครัวรัฐฉานเอาของกินไปให้พ่อแม่แล้วก็น้องบ่าวผักมานะครับผมอันนี้จะเป็นชิ้นเพ่นะครับ วันนี้ครัวรัฐฉานจะย่างชิ้นเพ่แล้วก็กินกับนี่นี่นี่น้ำพริกของครัวรัฐฉานเองนะครับเนาะตัวนี้จะเป็น น้ำพริกปลาแก้วน้ำพริกโคไซครับผมกินสุดไหนก็อร่อยนะครับผมอันนี้ไปเลินป่าโอ้พกติดกระเป๋าไปใส่กระเป๋าไปโอ้อร่อยมากครับนี่นี่เดี๋ยวเราก็มารู้กัน ว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะครับผม ชิ้นเพ่ชิ้นเพ่ของอร่อยด้วยนะครับนี่แพงมาก โอ้ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับอันนี้เป็นราคาพื้นบ้าน นี่ มันจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่น่ากินไหม วันนี้โคราชันจะย่างนะครับเนาะจะย่างแล้วก็กินกับข้าวนี่ตะกล้องเห็นไหมนี่ ดู อือหือน่ากินไหมครับผมดู กินกับน้ำจิ้มด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไป ย่างไฟก่อน เอาละครับผมโอ้โหความน้ำมูตตะกล้องเนี่ยจะย่างแล้วย่างไฟแล้วเนอะ ไฟมันจะแรงไปหรือเปล่า ลองแบบนี้ ลอง ลองก่อน กล้องเลย เห็นไหม ย่างแบบนี้นะครับ น้องแมวอะไรกินละมาละเริ่มมากันละทยอยมาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะลูกเนื้อ อย่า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  หมดไม่หมดหมดไม่หมด เหลืออีกหนึ่งชิ้นใส่ตรงไหนเอ่ยใส่ตรงไหนได้ ตรงไหนได้ก็ใส่นี่ ว้าว ก็ปิดไว้แบบนี้นะครับผม ย่างไว้ให้มันสุก คุณผู้ชม ก็จะได้กินครับผมกำมือแล้วนี่นี่นี่เราก็มาแค่ สุกแล้วสุกแล้ว นี่เลยครับผมอย่างนี้เลย ต้องอย่างนี้เลย อันนี้อุ่นไว้นะครับผมกินแบบแบบนี้แหละอร่อย ไม่ต้องรีบร้อนนะครับย่างไว้แบบนี้เลย เราต้อง ตีให้นุ่มก่อนนะครับผม นี่ กล้องดูแรงเรื่องเลย อืม เดี๋ยวก็ มา กินกับข้าวเหนียว น้ำพริกปลาแก้วน้ำพริกโคทรายนะครับผมนี่แล้วก็ ของโคลชานเองนะครับผมวางนี่ได้เนาะ อืม อืมไม่เห็นชิ้นแค่ โอ้ไม่เห็นอยู่ดี น้ำพริกโคทราย น้ำพริกปลาแก้วกินน้ำพริกกินกับน้ำพริกปลาแก้วนะครับผม นี่ก็ได้บรรยากาศไหมนี่เตาด้วย <laughs> เตาด้วยนะครับผม ขอชิมก่อนขอชิมก่อนนี่ ดูดูดูข้างในดูข้างใน นี่น่ากินไหม อืม หมดไอ้ดำเดือคุณผู้ชมอือหือมันหอม ชิ้นนี้มันหวานอยู่แล้วนะครับเนาะชิ้นเพ่นี่นะครับเราเรามาย่างไฟมันเป็นชิ้นคล้ายๆแบบชิ้นแหลดเดียวนี่แหละครับผมเรามาย่างไฟ แล้วก็มากินแบบนี้โอ้หอมอร่อยมากครับผมกินไฟนี่ ข้าวเหนียวด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  กินกับน้ำพริกปลาแก้วด้วย อือหือท่านไหน วัดเข้าไปดู อือหืออย่าลูก ชิ้นเดียวนี่ก็เอาอยู่แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวครับ โอ้ทำไมไม่กินแล้วลูก อืมน้ำพริกนี่อร่อยมากครับ อือหือ ใช่เลยครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับ เก็บไว้ให้ตากล้องนี่นี่ตากล้องเก็บไว้อยู่เนอะ ไว้ให้ตากล้องสามชิ้นนะครับผมนี่เก็บไว้ให้ตากล้อง ให้ทานชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวก็พอแล้วตากล้องไว้ หมดละ โอ้โห แบบนี้ถึงจะอร่อยนะครับผม ถ้าเราตีแบบนี้มันนุ่มนะครับ ดู โอ้โห ดู อืม เอาแล้ว หมดอีกแล้ว อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวไว้ให้ตักกล้องนะครับผมนี่ สามชิ้น เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับผม